ผมบอกซ้ายถนนเลยนะ
ฆ่าใช่ปะถ้ามี
เออระวังริมเลนะ
ถ้ามีค่าปะ
ตอนออก มีค่ามีค่าเอาค่าเราต้องเล่นมุมนั้น
ยังไม่รถดรอป
รู้เรื่อง
เฮ้ยยังมีรถ drop ทั้งสายเลยพี่ทั้งคูเป้ทั้ง buggy เหลือเลย
เบื่อเลย
เฮ้ยข้างหน้ามีคนยิง
เดี๋ยวเปลี่ยนกูไปแล้วนะ
ข้างหน้ามีคนยิงพี่ครบหินมีหิน
หินมีหินมี
ประมาณไหน
ซ้ายมี ซ้ายซ้าย ซ้ายถนนเลยเจอ
โอเคซ้ายมี
ไปไปไปกูค้ำให้กูค้ำให้
เอาขวาไปได้ยังไม่ต้องปะทะผมว่า
โอเค เฮ้ยเนี่ย
พี่ไผ่เป็นอะไรวะนั่นรถพี่อะ
ว้าวว้าวว้าว
บักกี้เนี่ยกูอยากจะรู้จริงเลยไม่
เฮ้ยกูช้อนขึ้นหินได้นะไผ่หินบนนะ
เอองั้นเล่นไปก่อนเล่นหินเล่นหินบอลไป บิดออกได้ป่ะเพื่อน
พี่โจ้เบียร์ออกไปหินหน้าพี่โจ้
ได้ได้ได้มาแล้วตามมาแล้ว
โอเคร้องบนยิงได้นะ
กูไปเล่นกับเบียร์
สองสองได้นะหนุ่ม
รถบังอยู่รถบังอยู่
แล้วขับมา
มุมไหนพี่โจ้
ข้างล่าง
เอ่อที่บ้าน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 
Watch out!
ไปที่บ้าน
ไม่ยิงวะมารุนยิงไล่ไปเลย
ทิมเนิน ทิมเนินมาแล้วนะทิมเนินแล้วนะ
ทิมเนินนะ อย่างน้อยสองนะ
เบียร์ขยับรถเบียร์หน่อย
ออกขวาแล้ว
อ๋อเฮียอยู่ติดตัวกูด้วย
บ้านเหมือนจะไม่มีอยู่ตอนแรก
น่าจะเป็นเบคอนนะพี่รถเหมือนเบคอนเฮ้ยเขาสมุก
มีสโมกขึ้นนะ
ข้างหน้าข้างหน้าเก็บของ มันจะไม่เก็บของพี่เจ็บต้นไม้ น็อก
สวย
ทำได้ปะ
ทำปะกูทิมหินฮะ
สมุกสมุก
เฮ้ยบนมาปะ
มีตัวหนึ่ง พี่โอ๊คที่มาลาดเดี๋ยวล็อกให้ล็อกมันหินให้ เอ็ม สิบหก
โจโจขอขอรถ
ไม่ไม่ถามไผ่ก่อนจะเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาเล่นไม่ได้เล่นเยอะโดนบนแจมมุมนั้นอ่ะ
โอเคพี่
ข้างล่างขับออกขวามาเติมอีกคันนึง แม็กลาเรนน่าจะเป็นไอนะ เอ๊ะแต่ถ้าพวกมึงกลับไปช้อนจากซ้ายอ่ะ
สองวิวงบีบ
โจโจขวาบนมองแล้วนะ
สองคนเล่นได้ปะวะ
Watch out!
บนเรามองนะ
เออไผ่
เออเออต้องกูต้องกูต้องกูปิดไผ่ต้องกูไม่ไม่ไม่เปิด
เออไผ่โจ้ฟังหน่อยถ้ามึงขยับไปเล่น
บินว่าไง
Watch out!
จากซ้ายอ่ะมึงจะช้อนเขาได้นะเว้ยทางซ้ายอ่ะ เพราะเหมือนเขาจะ
สายนอก
ซ้ายจากตรงนี้เหรอ
ออกจากบ้านไปหมดแล้วนะ
Enemies ahead!
กูลองดูโจ
โอเค งั้นกูรู้
Watch out!
ตรงนี้เฮ้ย
แล้ว ตรงนั้นมี
มีตัวหนึ่งซ้ายตรงเนินนั้นอ่ะ
ระวังระวัง
เนินนั้นมีตัวหนึ่งนะไผ่
จะดึงให้พี่โคก
หน้าเลยเอ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นนะไผ่
รอรอรอพี่ไผ่ผมรอยิงได้
โอเค
มุมมุมเห็นมุมไม่เบียร์เห็นฟรี ขับมาเติม ตรงมือตัวหนึ่ง
เติมตัวหนึ่ง เนื้อต่ำ
ถอยออกมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวนอกวง
เขายังอยู่นอกวงนะเราไม่เราไม่ต้องรีบได้พี่ไผ่
กูกลับแล้วกูกลับแล้ว
ผมอยู่ในวง
มาทิ้งตัวเนี้ยไว้ตัวหนึ่ง
มันจะมารับกลับ
ทิ้งตัวเดิมไว้เลย
หินหินหินน่าจะสองเนินเนินล่างหนึ่งตัวแล้วก็เนินซ้ายหนึ่งตัว
ยังไม่ได้รับยังไม่ได้รับออกแล้วออกแล้ว ขับออกแล้วออกไปขวาสองคันแล้ว
น่าจะมีรถน่าจะมีรถน่าจะมีรถ
มี buggy พี่โคก buggy ออกไปแล้วพี่แล้วกับแม็กลาเรน
ปั๊มยาเนาะโจ้มียาน้ำเยอะปะ
เป็นน้ำเหลือสาม
ขออันนึง มีกล่องเดียวหมดละ
กูไม่มียาเหลือนะ
ถึง
เดี๋ยวมีสองอันพี่โคกเอาไปอันหนึ่ง
ก็ได้สอง
กลับมา
คงจะเปลี่ยนละเดี๋ยวจะได้รู้ว่าตีฝั่งไหน สามสิบแปดคนนะ ตีข้างบน
เอ่อต้องตีขวาวะ
ออกขวา อ้อมขวาได้นะพี่
กันซ้ายเดี๋ยวเข้าขวา
เบียร์กันซ้ายน้องเบียร์กันซ้าย
กันซ้ายไปก่อน
โอเคโอเคโอเค
เข้ามา
เวลาหนึ่งนาทีห้าสิบสองนะพี่เวลาเยอะกว่าปกติไม่ต้องรีบได้
ให้การกี่คน
รอก่อน
การสองการสอง
มันน่าจะตี
อ่ะงั้นกูกันกับเบียร์มึงไปกับวิน
มันน่าจะทำตี
ยิงไล่ทำเสียงดุๆไปเลยวินเบียร์
กูกูมากับมึงกูมากับมึง
ไม่กูอยู่กับไอเบียร์
อ๋อโอเค บินไปเช็คอย่างนู้นดิ
Watch out!
เราอาจจะเข้าเหตุได้บ้านเหลืองข้างบนมีคน
ผมไม่วัดเยอะนะเดี๋ยวน็อก พี่โจ้ถอยรถเตรียมออกฝั่งนู้นดีกว่าพี่
ระวังขาขวาไกลจากมาเหลืองนะบิน
บ้านเห็ดมีนะ โอเค
กูค้ำให้
ตรงนี้ขอบวงนะตรงกูอะตรงกูขอบวงนะ
เห็ดมีนะ โอเค พวกมึงเชื่ออย่างนี้
ซ้ายมา ซ้ายมาทิมมาทิมผม
เจ็บหนึ่ง
ออกได้ไหมออกได้ไหม
มามาเบียร์
มาช่วย
แป๊บนึง รอก่อนรอก่อนรอก่อนออกได้ออกได้
อ๋อตายตายเลยตัวเดียวปะ
เอาตายว่ะ อ้าวทำไมมันตายผมไม่ได้คิวอ่ะพี่
ไปไปเติมบิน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 
ไม่ได้คิวนะแต่ทำไมมันตายวะ
ช่างมันช่างมันไม่ต้องสงสัย
โอเคโอเค
สวยน้องเงี้ย เติมแล้ว
I'm out. Need ammo.
ปิดขวาให้คน
Watch out!
เติมจากนี้ได้นะเติมจากนี้ได้นะ
ปิดขวาให้คนนึงเดี๋ยวดูซ้ายให้
ให้กูการฝั่งไหน
ป้อมเห็ดมีคนนะป้อมเห็ดมีคน
ป้อมป้อมเห็ดมีคนนะแต่ว่าเติมจากขวาได้นะ
กระจายตำแหน่งการโพซิชั่นได้แล้ว
ขวาไกลมี
เดี๋ยววงถัดไปต้องตีแล้ว
รู้เรื่อง
โฟกัสดูรถเซฟดีๆนะ
เห็ดน็อก
ทีมเบ้า
สวยเพื่อน
กูมองขวาอยู่นะ
ทีมเบ้าพี่ไผ่
กี่คนรู้ป่ะตำแหน่งยังไงอะไรยังไง
ไม่รู้แต่ smoke smoke ข้างล่างให้ smoke ข้างล่างให้แล้วลูกนึง
อ่าผมทิมผมทิมชั้นหนึ่ง
จัดจัดจัดเลยจัดเลยจัดเลย
smoke ข้างล่างให้แล้วลูกนึงกูเดินตามคำ
กูตามเบียร์
ชั้นหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ขวามี
ผมขึ้นชั้นสอง
ข้างนอกตัวนึงข้างนอกตัวนึง
โดนสองเม็ด ชั้นหนึ่งโดนสองเม็ด
ผมขึ้นชั้นสองมาปิดให้ รอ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 ไม่ต้องรีบ
น็อกน็อกน็อก
โอเคเบรกเบรก
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ชั้นหนึ่งใช่ไหม
Enemies ahead!
เออชั้นหนึ่งข้างนอกนะ
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บมาก ใจเย็นนะกูเจ็บมาก
หมดหมดเหยียบมาเหยียบมา
สวย
สวย
สโมกไปขวาให้ลูกนึง
ผมสโมองให้
Watch out!
รอก่อนรอก่อน
กูดึงโจ้ กูดึงโจ้กูดึงโจ้
พี่ไผ่รอรอรอตรงนี้นะได้
ไปแล้ว
มีรถมาข้างหลังเราแม็กลาเรนเอ้ยรถ
เฮ้ย
เบียร์เบียร์
เทล่า
พี่ไผ่เทสลามาเดี๋ยวผมจะกลับเข้าเห็ด
เออรู้ดิได้แล้วกลับไปเล่นกลับไปเล่นหลุมหน้ากูอย่าอย่าเขาเห็นอย่าเขาเห็น
โอเคโอเค หลุมนี้นะเบลเล่นหลุมนี้นะ
เนินเดิมเรานะ เน็ตมา
มันจะหนีมานะ
กูน็อก แม่งเอ้ยมันจะปั๊มยา
สโมกให้ลูกหนึ่งเบียร์
ไม่มี smoke ไม่มี smoke ผมเนตไป
ดึงให้ดี ดึงให้ดีสโมกไปแล้ว
เดี๋ยวมาดึงเดี๋ยวมาดึงเดี๋ยวมาดึง ระวังขวาตรงนี้ให้ตัว
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
วงเราเดี๋ยวรอโฟกัสมาต้องทิม
เนินไหนรับสวยวะ
ตรงผมเล่นได้นะพี่โจเล่นได้สอง
เนินกูได้จะอยู่นอกวง
เก็บ option แป๊บ
เนินกูแจ๋วแต่นอกวง
กูปั๊มยาแบบ
ผมเป็นตัวเนียนนะตัวเนียนหลัง
โอเค
อันนี้นะ
งั้นกูเล่นตัวล่อกับวินเพราะว่ามันรู้จุดพวกกู ขับรถแล้วนะ
เฮ้ยมันขับขึ้นซ้ายบนหัวผม บนหัวผมมาตัวนึง
โอเค เห็นอะไรแล้ว
โฟกัสให้คนนึง
แต่ไม่เห็นตัว
ผมจะเน็ต มันโดนหลังยิงปะ
เฮียโดนกูโดนกูเนี่ย
ซ้ายบนมี
เหมือนจะน็อก ไม่น็อกว่ะ
ใกล้ใกล้อีก
โฟกัสให้คนนึงโฟกัสให้คนนึง
การไม่ได้
ตำแหน่งให้กูหน่อย
เฮ้ยมันนอนหลังรถ
ตัวไกลสุดอุ้ยไม่น็อกว่าไอ้เหี้ยโคตรเจ็บ
มันนอนหลังรถ
หลังไหน
หลังรถหลังรถ
มีตัวนี้ตัวหนึ่ง
หลังรถนี่ กูเนต กูเนตหลังรถ สวย
ตาย
เล่นไป
ตายปะ
หนึ่งอาคิวอาคิว
นะเล่นไปนะเล่นไปนะ
โอเคโอเคตายตายตาย
เหลือตรงนี้เหลือตรงนี้
มันโดนมันโดนมันโดนฝั่งนู้นยิงผมชิดเนินได้
ฟังกูฟังกู mark เหลือง mark เหลืองเข้าวงนะมันจะมันจะมันจะดันเรา
ล็อกให้หน่อย โอเค
กูเนตไปลูกหนึ่งเบียร์
ไม่ไม่เจอ mark เหลือง mark เหลือง
น็อกน็อกน็อกพี่ไผ่ล็อกก่อน
mark เหลืองดันแล้ว
สวยสวย
ไผ่
อาร์ คิว อันนี้ อาร์ คิว
ข้างหน้ามึงนะ
เออ
ข้างล่างยังมีอยู่นะเฮ้ย
มามาคันนึง ขวามาคันนึง
ขวาไม่เห็น
ไผ่ไผ่ถอยมาได้ปะ
ต้องรับฝั่งต้องรับฝั่งไอ้
พี่ไผ่ว่าไง
เจอเพื่อน
ไผ่ก่อนนะเบียร์
พี่ไผ่โอเคโอเคเดี๋ยวถอยไปเดี๋ยวถอยไป
กูเนียนได้กูเนียนอยู่กูเนียนอยู่
งั้นมุมผมเล่นสวยกันนะ พี่ไผ่ผมช่วยมุมจากมุมนี้ได้พี่ ผมจะมองปิดหลังกัน
ไอคิวหมดยัง
หมดไม่ยังยังยัง ยังซ้ำอยู่เมื่อกี้
โอเคล่าสุดตายไปสอง เฮ้ยหลังมาแล้ววินวิน
เฮ้ยมีตัวใกล้มีตัวใกล้ เจ็บแล้ว
ตายตายหมดหมดหมด
หมดไปน็อกน็อกอ่ะสวย
ขึ้นมาดึงกูได้
ดึงหน่อยดึงหน่อยผมช่วยพี่ไผ่อยู่
เวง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 
พี่ไผ่ซ้ายพี่เน็ตได้ปะ
เดี๋ยวพี่กำลังเน็ตเน็ตหน้าพี่เนี่ย
สิบหกคนนะ
เน็ตเน็ตไปช่วยอยู่
ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งเล่นนะเว้ย รอพวกกูได้
พี ดี เอ็ม หมดตี้นะโดนเฮล
พี่ไผ่เหมือนมันเนียนออกขวาวะพี่
Marked a location.
เฮ้ยโจ้เห็นป่ะต้นไม้ หนึ่งนาทีวงเปลี่ยนนะโจ้
อืม ขวาต้องออกมา
วงหน้าเราแปดเมตรวงอยู่กับเราวงอยู่กับเราไม่ต้องรีบ
รถกูหมดแล้วนะ กูอยู่ในวงกูอยู่ในวงกูอยู่ในวง
พี่ไผ่อยู่ในวง
โอเค ซ้ายมีกี่ตัว
สามตัวอย่างน้อย
โอเค งั้นกู
งั้นปิดขวาก่อนไหม ปิดขวาก่อนไหมขวาต้องเข้า
งั้นฟังกูนะไปปิดขวาก่อนได้เพื่อนขวาจะเข้า ได้ยินใช่ไหม
มาปิดขวาเนินผมได้
เดี๋ยวกูเนียนบ้านเห็ดให้
กูมากูมากูมาเติมมึง
ยากูหมดละ
พี่โค้ชต้องดูขวาทางนี้วะพี่ขวามันอาจจะเนียนมาได้
มีเยอะอยู่
ไปไปโจดูได้
พี่ดูให้พี่ดูให้แถวนั้นน่ะ
โจดูได้
โอเคโอเคได้ได้งั้นผมเล่นกับพี่โค้ช
ฟังพี่ โอเค
เหมือนจะลงทางซ้ายบอเบียร์สโมกลืม
เออน่าจะลงโซนนู้นนะพี่ ยังไม่ต้องเน็ตก็ได้นะพี่โค้ชผมว่าเก็บ option ไว้ได้ ขวามา
มีมีกูมีเน็ตเยอะ
ขับรถขับรถ
ขับมาทีมแล้วพี่โค้ช
ในหลุม
ผมเน็ตผมเน็ต
มันบวกกันมันบวกกันมันบวกกัน
position กูแจ๋วนะเว้ยกูบอกก่อน
โอเค
อ่ารู้เรื่อง ไม่ต้องเล่นเยอะนะฝั่งขวา
วงวงเริ่มบีบวงเริ่มบีบ
รอวงไล่มันพอ
ผมเข้า พี่ไผ่เดี๋ยววิ่งไปหาพี่นะ
เฮ้ยเข้ามาดิเข้ามาได้กูดิเบียร์ smoke ต้อง smoke
โอเคโอเคกำลังมากำลังมา
สโมกให้เดี๋ยวเดินเติม
ตรงผมวิ่งได้แล้วตรงผมวิ่งได้แล้ว
เฮ้ย หน้ากูใกล้
โค้ชถอยมาพี่ไผ่อยู่ในวง ไม่ต้องรีบเล่น
ฝั่งตรงข้าม
พี่ไผ่ซ้ายพี่ยังเล่นได้อยู่ไหม
ซ้ายได้มีคนนะมีคนชิดนะ
เดี๋ยวดูให้
กูโลนะไม่มีเลือดแล้วนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เอาเลิกกันไปเลิกกันไป
วงต้องออกขวาวะพี่เดี๋ยวเราเคลียร์ซ้ายปิดซ้ายได้เล่นได้เลยพี่ไผ่
ฟังกูระวังมือที่สาม
รอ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 ค่ารอค่าตัววิ่งขวาเนี่ย
ระวังมือที่สามระวังมือที่สาม
มันอยู่ในโรงไม้เนี่ยมีใครมีสโมกปะ
ผมจะเน็ต เน็ตลงไม้เน็ตให้เน็ตให้
กูมีกูมีสอง
โอ้โหมันน็อกวะ
เดี๋ยวรอรอวงเปลี่ยนรอวงเปลี่ยนรับสโมกปิดโรงไม้
วงสี่สิบวิวงสี่สิบวิ
ฟังกูนะฟังกูรอวงเปลี่ยนสโมก เดี๋ยวเรายี่สิบวิเซตสโมกปิดโรงไม้แล้วยิงรอยิงขวา
สมองหมดแล้วนะ
โอเค
สโมกมีลูกหนึ่งเอาไปปาไปปาผมต้องปั๊มยา
ก็มาไอมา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 
ปาคนหนึ่งซ้ายวิ่ง เฮ้ยขวาน็อกหนึ่งขวาน็อกสอง
มีขบวน
ขวาน็อกสองขวาน็อกสอง
รอยิงขวาแล้วเดินเดินรอยิงขวาแล้วเดี๋ยวเดินใส่ลงไม้กูสโมกปิดแล้ว
โอเค
Marked a location.
โอ้โดนยิงกดมา
เดินชิดหินเดินชิดหินซ้ายเดินชิดหินซ้ายเรา
กูสมองให้กูสมองให้เดินไปเดินไปกูสมองให้ เฮ้ยกูน็อกสัตว์เอ้ย
ลงนะต้องสโมก
เอาสมองที่กูไปสามลูก
ข้างบนข้างบนตายข้างบนตาย ข้าง
กลับมาดิ
ซ้ายซ้ายเนียนมีซ้ายเนียน
บนตาย
กูไฟดักกูไฟดักกูไฟดักตาย
หลังมาหลังมาพี่โคกโคกโฟกัสหลังก่อน
สองตัวฝั่งเรา สองตัวสองตัว
เฮลนะต้องกลัวสองตัวนะวง
น็อกหนึ่ง หมดหมด
สวย
สวย
ผมโลผมโล
ปั๊มยาก่อนได้นะ
สวยเพื่อนสวยมากน้อง
เหลือสามคนปะ
บนหัว
ซ้ายหนึ่ง
ใช่ใช่เหลือ
ยังมีอยู่ปะ
หลังรถ
ข้างบนตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่ง
ไอเบียร์ระวังหลังเบียร์ระวัง ข้างบนอะ
แป๊บนึง ผมต้องเล่นตัวหน้าก่อนวะ อ๋อมันน็อกมันน็อกโฟกัสขวาพี่โคก
เฮีย
ขวาน็อกโอ้โหเหลือซ้ายตัวเดียว
มันรอยิง
สาระสาระ
ตัวแล้วน้อง
ที่สองวะพี่
พื้นที่แม่งซุนไปหน่อยเนี่ย
ขนาด เยอะไม่ได้ยาก
อืมสวยแล้วพี่